ตื่นรู้ รู้ตื่นนะครับ ตื่นรู้ รู้ตื่น จุดที่ตื่นนะครับก็คือตัวเรานี่แหละนะครับ เมื่อเข้าถึงจุดตื่นนะครับ เหมือนจุดเช็คอินเนี่ยนะครับ หรือว่าจุดตาย การที่เราเข้าถึงจุดตื่นรู้ หรือว่ารู้ตื่นขึ้นมานะครับ ก็เป็นการตัดวิญญาณ การกำหนดรู้นะครับ หรือว่าตัดจิตการคิดนึกตึกตรอง หรือว่าตัดใจการรับรู้รู้สึก ฉะนั้นการที่เราตัดสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ตัดจิตตัดใจตัดวิญญาณนะครับ ก็จะเป็นผู้ที่ตื่นรู้รู้ตื่นนะครับ เข้าถึงจุดที่ตื่นรู้และรู้ตื่น เพราะว่าเมื่อเข้าถึงจุดที่ตื่นรู้นะครับรู้ตื่นแล้วมันก็วางนะครับ วางการกำหนดรู้ วางการคิดนึกนะครับ วางความรู้สึกนะครับ สุขทุกข์นะครับที่เกี่ยวกับใจ เพราะว่าโลกทั้งโลกเนี่ยการเชื่อมต่อเนี่ยก็ผ่านการกำหนดรู้ทางวิญญาณ ทางจิตทางคิดนึก หรือว่าทางใจ ซึ่งการที่เราไปรู้ใจ รู้ความคิด รู้การกำหนดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันไม่สิ้นสุดนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เกิดดับ สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลง และสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ เวลาทุกข์เราก็ขยับไปเรื่อยนะเหมือนฝนรั่วเราก็ขยับไปเรื่อยนะครับ หรือว่าเหมือนตรงนี้เลอะเราก็ขยับไปที่อื่น มันก็เลยเลอะเทอะเปื้อนไปเรื่อยนะครับ ขยับขยายไปเรื่อยไม่สิ้นสุด เขาเรียกว่าความหยุดความพอความจบ การเคลียร์การคลายไม่จบ ฉะนั้นเราก็เลยต้องกลับมาตื่นรู้ กลับมารู้ตื่น เพื่อจะทิ้งการกำหนดรู้ ทิ้งความนึกคิด หรือว่าทิ้งความพอใจไม่พอใจ การรู้สึกต่างๆนานา เพราะว่าเราอยู่กับความรู้สึกนานๆมันก็เสียความรู้สึก เวลาเกิดความเปลี่ยนแปลง เกิดความไม่เที่ยงไม่แน่นอนนะครับ อยู่กับความคิด ความคิดก็เปลี่ยนแปลง อยู่กับการกำหนดให้ค่าให้ราคาให้ความหมายมันก็ไม่เหมือนเดิม กับทุกคนทุกสิ่งทุกเรื่องราว มันก็เลยเกิดความพอใจไม่พอใจ เกิดความคิดนึกกำหนดอยู่ตลอดเวลา ก็เลยเมื่อกำหนดก็เป็นกรรมนะครับ เมื่อคิดนึกก็เป็นกิเลส เมื่อการรับรู้ก็เป็นวิบากนะครับ มันก็จะไม่สิ้นสุด ฉะนั้นการออกจากกิเลสกรรมวิบากก็คือการกลับมาคืนสู่จุดตื่นรู้ <coughs> รู้ตื่น ปล่อยวางกรรมกิเลสวิบาก ตัดกรรมกิเลสวิบาก หรือว่าฆ่ากรรมฆ่ากิเลสฆ่าวิบาก หมดความพอใจความเอาใจใส่ใส่ใจสนใจนะครับ หมดฉันทะนะครับ ในกรรมกิเลสวิบาก กลับมาอยู่กับผู้รู้นะครับ รู้ที่ตื่น ตื่นรู้นะครับ ไม่กังวลไม่ยึดถืออยู่กับกรรมกิเลสวิบากของตัวเราเองและผู้อื่นในโลกนี้และโลกหน้าหรือว่าโลกทั้งสอง เป็นการตัดความเชื่อมต่อ ตัดตอนกรรมกิเลสวิบากนะครับ ให้เป็นผู้รู้นะครับ รู้ตื่น ตื่นรู้นะครับ มีจุดยืนนะครับ มีความมั่นคง มีความแน่วแน่นะครับ มีความพอใจเฉพาะตน ไม่ต้องไหลหลงหลงไหลไปกับกรรมกิเลสวิบากที่มันเป็นความคึกคะนองสนุกสนาน อยากรู้ อยากคิด อยากพูด อยากทำ หรือว่าอยากสุข อยากทุกข์ อยากดีใจเสียใจ อยากปลื้มใจภูมิใจให้กับตัวเองและผู้อื่นนะครับ ซึ่งมันไม่สิ้นสุด มันเกิดและก็ดับนะครับ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยก่อกรรมก่อกิเลสก่อวิบากอยู่ตลอดเวลา มันก็ทุกข์อยู่ตลอดเวลานั่นเอง ฉะนั้นการที่ตัดใจตัดความคิด ตัดจิต ตัดวิญญาณ มาเป็นกลับมาสู่ความเป็นรู้ตื่น ตื่นรู้นะครับ ไม่หลงนะครับ ไม่หลงเป็นสังขารจิตใจวิญญาณนะครับ ไม่หลงเป็นอวิชชาในวิญญาณในจิตในใจนะครับ ก็เป็นผู้ตื่นรู้ รู้ตื่นนะครับ ไม่มีกระแสความทุกข์เกิดขึ้นทางวิญญาณทางจิตทางใจนะครับ ไม่มีคลื่น ไม่มีสื่อ ไม่มีสัญญาณทางวิญญาณทางจิตทางใจที่เกิดขึ้น เพื่อที่จะทำร้ายทำลายล้างผลาญนะเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นนะครับ โดยเจตนากรรม ความคิดคำกระทำหรือว่าวิบากความสุขความทุกข์ความยินดียินร้าย ซึ่งยิ่งมีโลกสมมุติโลกบัญญัติมาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องโลกธรรมมาเกี่ยวข้อง มันยิ่งแย่ยิ่งยากยิ่งยุ่ง ฉะนั้นการที่เรา ตื่นรู้รู้ตื่นเนี่ยมันทำให้มันไม่แย่ไม่ยุ่งไม่ยาก นะครับ มันเบิกบานแช่มชื้น สงบสติอารมณ์ สงบวิญญาณ สงบจิตสงบใจอยู่ได้ นะครับการตื่นรู้รู้ตื่นเนี่ย มันก็เลยไม่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่อง กับวิญญาณจิตใจของตัวเองและผู้อื่น มันก็เลยไม่เริ่มที่จะเป็นทุกข์ ไม่เริ่มที่จะมีปัญหา ฉะนั้นการ ตื่นรู้รู้ตื่นนะครับเขาเรียกมีจุดยืนมีหลักการมีเหตุผล ที่ไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นกังวล เดือดร้อน ในเบื้อง หน้าเบื้องหลัง หรือว่า ในจุดเริ่มต้น ท่ามกลางและที่สุด ของชีวิต ในรูปแบบของสมณะ รูปแบบของฆราวาสญาติโยม นะครับหรือว่ารูปแบบแบบไหนก็ตาม มันก็ไม่ต่างกันถ้าเรายังไม่ตื่นรู้ไม่รู้ตื่น นะครับก็ยังตกระกำลำบาก ตกไปในกระแส ธรรมที่เป็น กุศลอกุศล หรือว่ากรรมกิเลสวิบากนั่นเอง หรือว่ากระแสโลกของโลกธรรม โลกวัชชะ ซึ่งมันจะไม่สิ้นสุดถ้าเราไม่หยุดนะครับไม่หยุดที่จุดที่เรียกว่าจุดตื่นรู้ หรือว่ารู้ตื่น มันก็จะละเมอ ลุ่มหลงมัวเมาไปเรื่อยถ้าเราไม่หยุดไม่พอไม่จบ ไม่เลิก นะครับ ฉะนั้น การที่เราจะยกเลิก นะครับหรือว่า อย่าขาด ตัดขาด หรือว่าให้มันจบ นะครับก็เรียกว่าฆ่าจิตฆ่าใจฆ่าวิญญาณ นะครับเพื่อไม่ให้ วิญญาณจิตใจนั้น มาเป็นเราของเราตัวตนของเราอีกนะครับก็คือ ละความยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นเราของเราตัวตนของเรา ในวิญญาณในจิตในใจ นะครับ เพราะว่า เราจริงๆคือตื่นรู้รู้ตื่น นะครับ แค่นั้นเอง สิ่งอื่นที่มันเป็น วิญญาณเป็นจิตเป็นใจที่มันหลง ไหลเป็นสังขารเป็นอวิชชาเป็นกิเลสมารขันธมารอภิสังขารมารเทวบุตรมารมัจจุมาร ที่เรียกเป็นมารนั้น มารธรรมมารสังขาร มารขาวมารดำ นะครับมารหรือว่า ความเพลินพอใจอยากใคร่ ก็เกิดจากวิญญาณจิตใจนี้แหละ ฉะนั้นการละการปลงการปล่อยการวางการเบื่อหน่าย คลายกำหนัดคลายความเพลินพอใจอยากใคร่ ใน จิตในใจในวิญญาณ นะครับก็ทำให้มันยุติ ยุติธรรม ยุติกรรม ยุติกิเลส ยุติวิบาก ยุติภพชาติ ยุติสังสารวัฏนะครับ เมื่อรู้ตื่นแล้ว ตื่นรู้แล้วก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ หยุดได้เย็นได้ วางได้ปลงได้ปล่อยได้ ลดละเลิกได้ คลายความกำหนัดความเพลินความอยากความใคร่ เบื่อหน่ายคลายกำหนัดนะครับ เห็นความเกิดดับ ความไม่เที่ยงความจางคลายความดับไม่เหลือ ความสลัดคืนซึ่งจิตใจวิญญาณได้นะครับ ก็จะเป็นผู้ตื่นรู้รู้ตื่นนะครับ ก็จะเป็นว่างนะครับ ไม่ต้องเดินหน้าไปเรื่อยนะครับ ไม่ต้องวนเวียนวกวนตอกย้ำซ้ำเติมซ้ำซากทำกิเลสวิบากจิตใจวิญญาณที่เกิดดับเจริญและเสื่อมมีหายไปอยู่ไม่สิ้นสุดนะครับ ฉะนั้นก็เลยไม่ต้องดีต่อใจหรือว่าร้ายต่อใจต่อจิตต่อวิญญาณ คิดดีหรือไม่ดี รู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดีก็ตัดปัญหาไปได้เลยนะครับ ก็เป็นรู้ตื่น ตื่นรู้นะครับ ก็สงบสติอารมณ์ สงบจิตใจวิญญาณนะครับ ไม่ต้องอาฆาตมาตร้าย ไม่ต้องเพ่งโทษจับผิด ไม่ต้องยึดติดยึดเกาะนะครับ ไม่ต้องยึด ไม่ต้องปล่อยอยู่ ไม่ต้องอะไรกับอะไรอยู่ เขาเรียกว่าไม่ประมาท มีความละอาย เกรงกลัวต่อบาปต่อความทุกข์ ที่จะเกิดขึ้นจากจิตใจวิญญาณ ที่สร้างภพสร้างชาติไปกำหนดคิดนึก หรือว่ารับรู้รู้สึกต่อการสัมผัสทางธาตุขันธ์อายตนะนะครับ ซึ่งมันก็ไม่พ้นความทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นการตื่นรู้รู้ตื่น มันก็เลยเลิกที่จะสร้างทุกข์ให้กับชีวิตนะครับ ฉันก็เลยรู้ตื่นตื่นรู้มันก็ยุตินะบทบาทยุติกรรม ยุติธรรม ยุติธาตุ ยุติขันธ์ ยุติอายตนะนะครับ ไม่ต้องต่อธาตุขันธ์อายตนะ ไม่ต้องต่อภพชาติ ไม่ต้องต่อความทุกข์นะครับ ฉะนั้นก็ให้เราท่านทั้งหลายนะครับ รู้ตื่นตื่นรู้นะครับ ให้เข้าถึงจิตตื่นรู้ เมื่อรู้ตื่นตื่นรู้แล้วทุกอย่างก็จะอโหสิกรรม อโหสิธรรม อโหสิธาตุ อโหสิทุกข์ อโหสิให้กับวิบากต่างๆนะครับ ในอดีตปัจจุบันและอนาคตภายในภายนอกใกล้ไกลหยาบละเอียดทุกสรรพสัตว์นะครับ เมื่อทุกท่านทุกคนเข้าถึงความเป็นพุทธะ คือตื่นรู้รู้ตื่นนะครับ เข้าถึงความเบิกบานนะครับ ก็หมดปัญหา ทุกอย่างก็จบ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย ตื่นรู้รู้ตื่น เป็นพุทธะด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ